ครับคุณลุงที่นี่เป็นบ้านเกิดของหลวงปู่มั่นนะครับ
ครับครับ
ครับฮะท่านเกิดที่นี่เลย
ครับครับเกิดที่นี่เลยครับหมดที่มานี่
ครับ ท่าน ศึกษาเรื่องบวชตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไง
บวชเณร2 ปีครับ
2 ปีอ๋อครับ
ครับ 15 16 17
ปี 2415นะครับ
จังหวะครับแต่2 ปีเพิ่นบวชเณร
อ๋อครับแล้วหลังจากนั้นท่าน
ก็เฮ็ดนาอยู่นี่ครับสิจากเณรเฮ็ดนาอยู่นี่กับแม่กับน้องบ่มีพ่อ
อ๋อ บ้านนี้เป็นบ้านที่ท่านเกิดที่นี่เลยใช่ไหมครับ
ตัวนี้บ้านเกิด
บ้านเกิด
ครูบาอาจารย์เพิ่นสร้างปี57นี่ครับ
อ๋อ
ครูบาอาจารย์จากสกลมิตรพระได้เฮ็ดนี่
อ๋อครับ
วัดตำโพงผู้พาน
อืมครับแล้วท่านเกิดก็คือตรงนี้เลยตรงที่เห็นนี้เลย
บ่เสมานี่ครับ
อ๋อ แล้วตอนนี้ครอบครัวของท่านยังมีใครอยู่บ้างไหมครับ
บ่ครับผมนี่แหละ
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อคุณลุงเป็นอะไรครับหลวงปู่
เป็นเหลน
อ๋อเป็นเหลนของหลวงปู่มั่นเหรอครับ
ครับ
อ๋อคุณลุงชื่ออะไรครับโทษครับ
ตาชู
ตาชูเหรอ
ครับนามสกุลคำโพ
อ๋อครับครับ อ๋อครับแล้วบริเวณรอบๆนี้ก็เป็นที่ท่าน
แม่
บ้านญาติหมดเลยอย่างนี้
ครับ
อ๋อครับ อ๋อครับ